นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืนขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนรายการของเราได้ด้วยเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือ Bitcoin ผ่าน Bitcoin Lightning คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ หรือจะส่งกำลังใจผ่านมาทาง Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่าง ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงครับ ในส่วนของ Membership ตอนนี้ผมเห็นมีสมัครมาแล้วสามท่านแต่ว่าทุกท่านเนี่ยยังไม่ได้จอยกลุ่ม Discord เพราะฉะนั้นหากท่านยังไม่ได้จอยเนี่ยรบกวนทักมาหลังไมค์หน่อยนะครับว่าท่านเป็น สมาชิก ของช่องเราแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่รู้จริงๆว่า อะไรไม่รู้จริงว่า Discord ของท่านน่ะ Account เป็นอะไรนะครับผมไม่สามารถดึงเข้าให้ได้ตอนนี้เพราะฉะนั้นท่านรบกวนทักมาหน่อยใน Facebook ของเรานะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมเนื้อหาต่อกันเลย วันนี้สถานการณ์สดๆร้อนๆเลยครับเรื่องของปัญหาชายแดนนะ เทคนิคการเจรจา นะผมได้ยินนายกพูดแล้วก็แบบรู้สึกแบบว่าใครสอนเทคนิคการเจรจาแบบนี้ให้เธอเนี่ยนะ รู้สึกว่ามันช่าง innocent เหลือเกินนะ เออแล้วก็ ไม่รู้สิว่าเธอเรียนเทคนิคการเจรจาแบบนี้มาจากไหนเธอได้ดูตัวอย่างของโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า ว่าเขามีเทคนิคการเจรจาแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่าจริงๆอ่ะคุณบีบไข่ฮุนเซนได้ นะเอาให้มันหน้าเขียวเลย นะครับ นั้นมันมีวิธีของมันอยู่ นะแต่ว่าวิธีมันคืออะไรแล้วก็ ผมเอาเทคนิคการเจรจาแบบนี้มาจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูต่อว่าเราจะบีบไข่ฮุนเซนเนี่ย ต้องบีบตรงไหนนะ มาดูต่อ แต่ว่าก่อนเข้าเรื่องนะครับ ใครที่ยังไม่ได้หนังสือโอกาสในระบบการเงินที่บิดเบี้ยวซึ่งผมตั้งใจเขียนเป็นอย่างมากแล้วก็เล่มนี้ผมจะแจกให้คนไทยฟรี นะก็ทำอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรก เขียนว่า คุณชอบคลิปไหนของ Phantom Privacy มากที่สุด นะเพราะอะไรแล้วก็แท็ก Facebook มาด้วยนะครับแท็กเพจใน Facebook เรามา ติด แฮชแท็ก ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ตัวโพสต์อันนั้นก็เปิดเป็นสาธารณะไว้ แล้วก็เอาคลิปที่คุณชอบอะแปะไว้ในลิงก์นะครับแปะไว้ในลิงก์ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้คนอื่นเขาเห็นด้วยนะ แล้วมันจะเป็นโอกาสที่ หลังจากคุณ มาเจอช่องผมเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนชีวิตเริ่มเปลี่ยน นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็จะเป็นการทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตนั่นเอง นะครับ แล้วก็ถ้าทำเสร็จก็ทักในเพจเรามาเราก็จะ แจกเป็นไฟล์ไปให้นะครับเป็น เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปให้นะครับ โอเคอ่ะเราไปเข้าเรื่องกันต่อเลย ซึ่ง การคุยเมื่อวานที่นายก คุยกับทางฮุนเซนเนี่ยนะแล้วเขาเป็นคนปล่อยออกมา ก็ต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ผิดมารยาททางการทูตอย่างมากเลย คือผมไม่เคยเจอคนที่มันหน้าด้านอย่างฮุนเซนนะนะแล้ว พูดตรงๆครับผมก็เห็นใจแพทองธารนะ ที่แบบว่า พยายามเหลือเกินที่จะทำตัวเป็นแบบเป็นฝ่ายเดียวกันกับกัมพูชาแต่ว่าเขาไม่เห็นค่านะ คือ ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะอ่ะแต่ว่าเราจะเราจะฟังจากบทสนทนาเนี่ยอันดับแรกคือฮุนเซนเนี่ยมันกลัวด่านปิด นะไอ้ฮุนเนี่ยมันกลัวด่านปิด เพราะอะไรเพราะว่าความมั่งคั่งของตระกูลมันของพรรคพวกมันเนี่ยมาจากคาสิโนถูกป่ะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้านักนักเล่นไทยไม่สามารถข้ามไปได้แล้วผมบอกให้ ไม่มีใครอยากไปอยู่เขมรเพราะจะไปเล่นคาสิโนอย่างเดียว แต่ถ้าเขาต้องข้ามไปอ่ะเขาเขาไปได้ แต่ถ้าจะต้องแบบให้ไปอยู่นู่นเลยเพราะว่า จะต้องเล่นคาสิโนเนี่ยผมบอกเลยมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า facility ของเขมรกับไทยเนี่ยคุณก็รู้แม่งคนละเรื่องนะครับขนาดแรงงานเขมรน่ะ เขายังไม่อยากกลับไทยเลย นะครับ ผมมีแรงงานเขมรนะที่รู้จักก็เขาเป็นคนนิสัยดีแหละ นะ เขามาอยู่ไทยเนี่ยเป็น ยี่สิบปีแล้วอ่ะ คุณรู้แบบทุกวันนี้เขาเก็บตังค์ ซื้อที่ในเขมรนะเขาซื้อได้เป็นแบบหลักร้อยไร่อะ เอาเงินจากไทยเนี่ยนะส่งกลับไป นะซึ่งผมก็มองว่าเออมันก็เป็นมันเป็นความสวยงามของ ของระบบตลาดเสรีนะแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเรามองในแง่ของความเป็นชาติเนี่ยก็คือว่า เงินของคนไทยกำลังถูกสูบออกไปใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นโอเควันนี้เราจะสวมหมวกอีกใบหนึ่งเราจะไม่มองในแง่ของตลาดเสรีนะเราจะมองในฐานะของคำว่าชาติชาตินิยมเนี่ย รักชาติสมัยใหม่ นะ ฮุนเซนกลัวด่านปิดเพราะว่าโฟลว์ของเงินไม่สามารถโฟลว์ไปได้เพราะว่าถ้าคุณจะไปเล่นคุณต้องอยู่ฝั่งไทยถูกป่ะ อย่างที่ผมบอกไม่มีใครอยากไปใช้ชีวิตในกัมพูชาแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันอะไรเงี้ยสามสิบวัน อ่าหมายถึงว่าอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยเขาไม่อยากไปอยู่แบบอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่เขาข้ามฝั่งไปเล่นก็คือเป็นครั้งเป็นคราวไป เพราะว่าชีวิตในไทยมันดีกว่าเยอะเอางี้ดีกว่า ดังนั้น พอปิดด่านเนี่ย ไอตัวบ่อนการพนันเขาไม่สามารถดำเนินการได้เพราะนั้นเราจะเห็นว่า ฮุนเซนค่อนข้างเน้นเรื่องการปิดด่านในบทสนทนาเนี่ยเยอะเป็นพิเศษดังนั้นเรารู้แล้วว่านี่คือจุดอ่อนของเขานะครับ อ่ะ สองแพทองธารเนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะถือไพ่เหนือกว่า นะในกรณีถ้าผมเนี่ย เป็นคนที่เจรจาอยู่ตรงนั้นผมคงเอาเรื่องการปิดด่าน เอามาคุยกันแล้วแหละไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ายอมว่าเอ้ยเขมรอยากได้อะไรบอกมาแล้วเราจะยอมทุกอย่างอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผมผมคงไม่ทำอย่างนั้นนะนะ มันปัญญาอ่อนเกินไปนะครับแต่เธออาจจะ innocent นะครับเพราะว่าเธออยู่ใน private sector หรือว่าภาคเอกชนมาก่อน คือทั้งชีวิตอะเธอไม่เคยอยู่กับกองทัพไม่เคยสัมผัสเลยแบบเรื่องการทูตอะไรเงี้ยแล้ว อยู่ดีๆจะแบบจากคนที่อะไรนะเวลาหาเสียงเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณดูอะเมื่อ สองสาม ปีก่อนที่เขาหาเสียงอะ ยังต้องมีคนคอยกระซิบบอกข้างหูตลอดเวลาเลยไอ้พวกหมอชลน่านอะไรพวกเนี้ย ต้องบอกแพทองธารตลอดเวลาว่าจะพูดอะไร เพราะนั้นผมไม่แปลกใจหรอกถ้าเขาเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแล้ว สองสาม ปีแล้วเขายังแบบ ยังเงอะเงอะเงินเงินอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ไม่แปลก นะแต่ว่า ดูเหมือนว่าเธอไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังถือไพ่เหนือกว่า นะครับแต่ไม่มันอาจจะมีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวอะไรก็ตามนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อว่าแล้วยังไงต่อ นะครับ อันที่สามก็คือ ไม่ควร เธอไม่ควรตำหนิคนของตัวเอง ไม่ว่าเธอจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคนของตัวเองคือสิ่งที่ต้องคุยกันในบ้านตัวเอง การไปตำหนิ ท่านแม่ทัพภาคสอง จะบอกว่าออกสื่อก็ไม่ใช่เพราะว่าโดยความตั้งใจไม่ได้ออกสื่อแต่การเอางี้ดีกว่าการตำหนิแม่ทัพภาคสองกับผู้นำอีกฝ่ายหนึ่ง กับศัตรูของคุณอย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะถ้ากับคุณเผยไตให้รู้แล้วว่า รัฐบาลไม่ถูกกับกองทัพ ถูกป่ะ ไม่ว่าจะคลิปนี้จะเปิดเผยหรือจะไม่เปิดเผยหรือจะอะไรก็ช่างนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดเลยในการเจรจาครั้งนี้ นะแต่เธอบอกว่าเป็นเทคนิคในการเจรจาผมก็ไม่รู้ว่าเธอไปเรียนเทคนิคนี้มาจากใครนะ ควรจะเรียกมาปรับทัศนคติด่วนๆเลยนะครับ ทีนี้ ในเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้วมันพลาดไปแล้วแล้วแก้ไง ถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นแพทองธารนะณวันนี้ผมจะบอกเลยว่าต่อไปนี้ฮุนเซนมึงไม่ต้องมาเจรจากูอีกแล้วมึงไปคุยกับแม่ทัพภาคสองเอา นะเปลี่ยนคนเจรจาไปเลยครับนี่คือการพลิกเกมที่ดีที่สุดนะอันนี้ผม ผมบอกให้รัฐบาลรู้เลยนะว่า สิ่งที่คุณต้องแก้เกมตรงนี้คือเปลี่ยนคนเจรจาแล้ว เบื้องหลังคุณอาจจะเจรจาหรืออะไรอันนี้ผมไม่รู้แหละนะ แต่ หน้าฉากต้องเปลี่ยนคนเจรจา นะครับหน้าฉากต้องเปลี่ยนคนเจรจาคนที่มีอำนาจในการเซ็นในการตกลง มันต้องไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีต่อไป นะครับต้องเปลี่ยน ซึ่งผมแนะนำว่าควรจะใช้แม่ทัพภาคสองแหละเป็นคนเจรจาแทน นะครับส่วนคุณส่วนคุณจะไปคุยกับแม่ทัพภาคสองเบื้องหลังยังไงนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนั้นผมไม่ไม่อยากไปรับรู้ด้วยแต่ผมกำลังบอกว่าถ้าต้องแก้เกมนี่คือวิธีเดียวที่ทำได้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าแม่ทัพภาคสองเป็นคนเจรจานะเป็นตัวแทนฝั่งไทย เท่ากับว่าต่อไปนี้เวลาฮุนเซนมาคุยเนี่ยมันจะไม่ใช่ผู้นำประเทศคุยกับผู้นำประเทศละ มันจะกลายเป็นผู้นำประเทศคุยกับแม่แม่ทัพภาค นะแล้ว ถ้าฮุนเซนจะลดระดับการเจรจาลงหมายถึงว่าจะเอาระดับแม่ทัพมาคุยกับแม่ทัพเนี่ย ไทยยื่นคำขาดไปเลยว่าไม่เอา นะถ้ามึงถ้ามึงส่งตัวแทนที่ระดับต่ำกว่าฮุนเซนมาหรือฮุนมาเน็ตมาเนี่ยไม่ต้องมาคุย นะกลับไปเลย นะครับ สิ่งที่ต้องเรียกร้องต่อคืออะไรกัมพูชาต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ข้อพิพาททันทีนะครับเพราะว่า กัมพูชาก็กลบคูเรตไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมดังนั้นอันนี้คือการพิสูจน์ได้ชัดเจนว่ากัมพูชาทำผิดโปรโตคอล นะ กัมพูชาละเมิดอธิปไตยของไทยเพราะฉะนั้น กัมพูชาไม่มีสิทธิ์เอาปืนใหญ่หันกระบอกปืนมาทางฝั่งไทย นะสิ่งที่ต้องทำคือถอนทหารออกทันที นะครับ และเราควรใช้เรื่องการปิดด่านนี่แหละ เป็นตัวเจรจาเรื่องของฐานทัพเรือเรียม เพราะว่าถ้าฐานทัพเรืออันนี้เสร็จ มันจะกลายเป็นฐานทัพเรือที่จีนสามารถเอาเรือต่างๆมาปิดปากอ่าวที่ไทยได้อย่างง่ายดาย ผมไม่เชื่อว่าการที่ฮุนเซนมันกล้าเหิมเกริมขนาดนี้เนี่ย นะถึงขนาดคือคุณต้องเข้าใจว่าฮุนเซนกับ ทักษิณก็สนิทกันถูกไหมแล้วลูกเขาก็คุยกันมาตลอดเวลา ผมไม่เชื่อว่า ผมโดยส่วนตัวผมนะผมไม่เชื่อว่า เขา ไม่ได้สนิทกัน โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาสนิทกันอ่ะเออเอางี้ดีกว่า นะโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาสนิทกัน นะ แต่ว่า ถ้า ฮุนเซนกล้าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทำลายความสัมพันธ์ที่ผมเรียกว่าต้อง ต้องดีในระดับหนึ่งอะนะถึงจะมีมีการมาเยี่ยมมาอะไรกันต่างๆนานาได้เนี่ยเข้านอกออกในบ้านของแต่ละคนได้เนี่ย ก็เรียกว่าต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีในระดับหนึ่ง ดังนั้น ผมมองว่าจีนอาจจะอยู่เบื้องหลัง ในการ เขาเรียกว่าอะไร เบื้องหลังความซ่าของฮุนเซนในรอบนี้ นะมันทำตัวเปรี้ยวตีนเหลือเกินนะรอบนี้ฮุนเซนนะ เพราะฉะนั้น เราต้องเอาเรื่องนี้เป็นตัวกดดันด้วยนะครับนอกจากถอนทหารกลับไปแล้วมึงต้องฐานทัพเรือเรียมมึงห้ามสร้างต่อ วันไหนมึงสร้างฐานทัพเรือฐานทัพเรือเรียมต่อกูจะปิดด่านมึงอีก นะนี่คือความเด็ดขาดนะครับรัฐบาลจะต้องใช้ แบบนี้ในการเจรจาเท่านั้น นะไม่ว่าอะไรก็ตามมึงห้ามสร้างต่อคุณเห็นไหมครับทรัมป์เวลาเจรจากับ ต่างประเทศเขาใช้วิธีการอะไร ขู่ก่อนเลยถูกไหมทรัมป์ขู่ก่อนเลย อย่างอิหร่านเนี่ยมึงห้ามสร้างนิวเคลียร์มึงห้ามสร้างอะไรต่างๆเนี่ยทรัมป์บอกเลย มึงต้องหยุดเดี๋ยวนี้ เห็นป่ะ นี่คือความเด็ดขาดของผู้นำ นี่คือศิลปะการเจรจาที่ถูกต้องนี่คือเทคนิคการเจรจาที่ถูกต้อง ไม่ใช่คุณไปอ่อนข้อให้เขาก่อน นะครับ จุดอ่อนของกัมพูชานอกจากการปิดด่านแล้วมีอะไรอีก ไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมเห็นข่าวล่าสุดก็คือไอ้ฮุนมาเน็ตมันสั่งตัดไฟใช่ป่ะตัดอินเทอร์เน็ต อืม ทีนี้ การตัดไฟตัดเน็ตเนี่ย นะครับ ไทยเนี่ยควรจะยื่นข้อเสนอไปเลยว่าโอเค ถ้าวันไหน มึงต้องทำให้กูตัดไฟหรือมึงจะตัดไฟเองเนี่ย การจะกลับมาเชื่อมต่ออีกครั้งมึงต้องจ่าย นะมึงต้องจ่ายค่าอะไรต่างๆก็ว่าไปหรือมึงจะต้องซื้อแพงขึ้นสองเท่า แพงขึ้นสิบเท่าไปเลยอ่ะจริงๆถ้าเป็นผมนะ บอกเลยกูจะชาร์จราคามึงสิบเท่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขมรที่อยู่ฝั่งติดกับไทยเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อไฟจากไทยอยู่แล้วหรือไม่มึงก็ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเองมีตังค์ไหมล่ะ มีปัญญาไหม นะเพราะฉะนั้น ถ้ามึงบอกว่า มึงจะตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตหรือวันไหนก็ตามที่มันสุดๆแล้วแล้วรัฐบาลไทยจำเป็นต้องตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตเนี่ยในการกลับไปเชื่อมต่ออีกครั้ง กูคิดมึงเลยสิบเท่าแต่เจรจาจริงๆอาจจะลงมานะมันอาจจะไม่ถึงสิบหรอก อาจจะเป็นสองเท่าสามเท่าอะไรก็ว่าไป แต่บอกไปเลยครับ ถ้าถึงกระทั่งกระทั่งต้องตัดเน็ต ตัด ไฟฟ้า นะ จะต่อใหม่อะไรต่างๆเนี่ยราคาไม่ใช่ราคานี้แล้วนะ นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่คุณบีบไข่กัมพูชาได้แบบดีที่สุดแล้วตอนเนี้ย นะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ารัฐบาลมันทำอะไรอยู่นะมันไม่กล้าคุยหรือไง ถัดมาก็คือ เขมรเป็นประเทศเดียวที่มีโปรแกรมขายสัญชาติ คำถามคือว่า ทำไมคนต่างชาติถึงอยากได้จังเลย ทั้งๆที่เขมรเนี่ยเดินทางแบบฟรีวีซ่าได้แค่ยี่สิบเอ็ดประเทศทั้งโลกนะ ยี่สิบเอ็ดประเทศทั้งโลกเนี่ย แต่สิบกว่าประเทศเนี่ยมันอยู่ในอาเซียน แปลว่าอะไรแบบว่าไอ้พวกต่างชาติที่เขาอยากได้พาสปอร์ตเขมรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขมรดีหรืออะไรต่างๆหรอกนะ แต่มันเป็นเพราะว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยเขาไม่ขายสัญชาติ อ่าไม่มีใครขายสัญชาติเลยนอกจากเขมรเนี่ยขาย นะครับแล้วขายด้วยอะไรฮะสี่แสนเหรียญแลกกับ shithole country แลกกับประเทศห่วยๆ นะแต่เขาเขาอยากได้เพราะอะไรเพราะเขาอยากได้ฟรีวีซ่าเดินทางภายในเนี่ย region ของ Southeast Asia เนี่ย นะครับ เออ คือข้อเสียของ ข้อเสียของอะไรวะข้อเสียของ Southeast Asia คือมันไม่ค่อยยอมขายสัญชาติกัน เออนะ ก็เขมรมันก็เห็นจุดช่องว่างตรงนี้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไทยต้องทำต่อคืออะไรต้องบอกงี้ว่าคนที่ถือพาสปอร์ตเขมร พวกต่างชาตินะที่มาได้สัญชาติกัมพูชาเนี่ยแล้วเข้ามาอยู่ในไทยเนี่ย มันก็มี นะครับแล้วเขาก็จะทำวีซ่า run ออกไปเดือนละครั้งอะไรเงี้ย เออมันก็มีเหมือนกัน เพราะนั้นคุณต้องกดดันคนพวกนี้ นะคุณต้องกดดันคนพวกนี้ คุณต้องกดดันต่างชาติอื่นๆที่จะมาซื้อสัญชาติของกัมพูชา นะ กดดันด้วยวิธีการอะไรครับถีบมันออกจากประชาคมอาเซียนอาเซียนทันทีเลย นะ ผมเชื่อว่าสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนาม นะ พร้อมใจจะโหวตให้พวกมันออกไปไม่ใช่พวกมันดิ ไอ้ไอ้เขมรเนี่ยนะ สิงคโปร์มาเลเซียเวียดนาม หรือแม้กระทั่งลาวเนี่ยผมเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะโหวตให้ไอ้ประเทศนี้ออกไปจากอาเซียน เพราะฉะนั้นพอโหวตออกจากอาเซียนเนี่ย พาสปอร์ตกัมพูชาจากเดิมที่มันไปได้แค่ยี่สิบเอ็ดประเทศใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่ประมาณสิบประเทศ คุณว่าเขาจะยอมจ่ายไหมสี่แสนเหรียญอย่างเงี้ย เออถ้าเขาแบบอยากมาอยู่ไทยเขาซื้อ Thailand Elite Visa ดีกว่า เห็นภาพไหมไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อหรอกครับเออสี่แสนเหรียญ เออกับประเทศห่วยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นไทยต้องบีบครับไทยต้องบีบให้ทำไงก็ได้ให้กัมพูชาไม่สามารถขายโปรแกรมเนี้ยกับต่างชาติได้ บีบไงคุณบีบไงก็ได้นะ เออตัดน้ำตัดไฟก็เป็นส่วนหนึ่งแหละนะ แล้วก็พอถีบมันออกก็คือคุณบอกเลยใครถือพาสปอร์ตกัมพูชา คราวนี้มึงต้องใช้นี่แหละมึงต้องใช้อะไรนะใช้วีซ่าในการข้ามแดนต้องทำวีซ่า ไม่มีมาฟรีแล้ว นะครับแล้วก็ไปล็อบบี้ชาติอื่นๆในอาเซียนด้วยว่า คน คนที่ถือพาสปอร์ตกัมพูชาเนี่ยห้าม ข้ามแดน ถ้าจะข้ามแดนต้องไอ้นี่ต้อง ต้องใช้วีซ่า นะครับ แค่นี้กัมพูชาก็จะไม่สามารถขายโปรแกรมตัวนี้ต่อไปได้แล้ว อ่าโอเคสำหรับสมาชิกนะครับใครยังไม่ได้เข้าห้อง Discord บอกมาด้วยนะครับ จะได้จะได้แจ้งทางแอดมินแล้วเดี๋ยวให้เขาดึงให้ บทสรุปครับบทสรุปของ การเจรจาในครั้งนี้ผมต้องมองงี้ว่า แพทองธารเนี่ยเธอไม่มีประสบการณ์การเจรจาอะไรทั้งนั้นเลยนะครับตัวเองถือไพ่เหนือกว่าแท้ๆนะแต่ว่าไปอ่อนข้อให้เขาซึ่งมันไม่ใช่หลักการเจรจามันไม่ใช่เทคนิคการเจรจาที่ถูกต้อง ต้องบอกงี้ ถ้าคุณเป็นแบบ Gen Z หรืออะไรต่างๆนะบอกคุณจำเอาไว้เลยนะ การเจรจาให้ถูกต้อง คุณต้องได้ประโยชน์มากสุดก่อน ฝ่ายนั้นก็ต้องเขาก็จะเสนอประโยชน์มากสุดมาให้คุณหมายถึงว่าประโยชน์ของเขาอ่ะต้องมากสุดประโยชน์เราต้องมากสุดแล้วเดี๋ยวมันจะมาเจอกันตรงกลาง ออปติมัมตรงไหนก็คือจบกันตรงนั้นถูกป่ะ อืมคุณเห็นทรัมป์เวลาเจรจาไหม มันใส่ก่อนเลยภาษีคุณเห็นมันขึ้นภาษีใส่จีนป่ะห้าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรของมันอ่ะ สุดท้ายทำไมครับสุดท้ายจีนต้องยอม นะจีนต้องยอมเก็บภาษีสหรัฐแค่สิบแต่สหรัฐเก็บได้เท่าไหร่สามสิบหรือห้าสิบนะจำไม่ได้ นั่นแหละครับ นั่นแหละคือความที่ทรัมป์ถือไพ่เหนือกว่า ถูกป่ะเขารู้ว่าเขามีอะไรในมืออย่างเงี้ยเป็นต้น นั้น อย่าเอาเทคนิคการเจรจาแบบอุ๊งอิ๊งไปใช้ที่ไหนเด็ดขาดผมบอกให้เพราะว่าไม่งั้นคุณจะโดนเอาเปรียบตลอดเวลา นะเรามันจะไม่เห็นหัวคุณไม่ว่ามันจะเป็นญาติคุณจะสนิทจะเป็นลุงคุณหรือคุณจะเป็นหลานมันหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณเจอคนแบบเนี้ย ผมรับประกันได้เลยว่ามันไม่เห็นแก่ญาติมึงหรอกนะ โอเค วันนี้เนื้อหาเข้มข้นนะครับเนื้อหาเข้มข้น ก็อย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวันวันละสามสิบนาทีเพื่อสุขภาพที่ดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ